อเมริกา เมืองซีแอตเทิล S E A T T L E Seattle รัฐวอชิงตัน W A S H I N G T O N Washington อเมริกาเมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตัน ที่เมืองซีแอตเทิลเป็นเมืองที่ผมมาหลายครั้งแล้ว ครั้งนี้ให้เพื่อนหญิงที่ชื่อเทอรี่มีนามสกุลอ่านยากเต็มทีเพราะเป็นชาว Polish P O L I S H Polish ในวงเล็บจากโปแลนด์ จะลองสะกดดู Lasfalaski L A S F A L A S K Y Lasfalaski อะไรเทือกนั้น ช่วยติดต่อจองที่พักที่ วาย เอ็ม ซี เอ อีกเหมือนกัน ในวงเล็บ ทั้งนี้ที่พักที่ วาย เอ็ม ซี เอ นั้นมีราคาถูกที่สุด แต่ วาย เอ็ม ซี เอ ที่นี่ต่างกันตรงข้ามกับที่ซานฟรานซิสโกโดยสิ้นเชิง ดีไปหมดทั้งสถานที่และบริการ ก็เลยชดเชยความไม่ดีของ วาย เอ็ม ซี เอ ที่ซานฟรานซิสโกได้ ผมอยู่ที่นี่อีก สองสาม วันเพื่อการประชุมและทำธุรกิจขั้นสุดท้ายก่อนที่จะจากอเมริกามา สรุปว่าผมได้ใช้เวลาที่มาแคนาดาและอเมริกาคราวนี้เป็นเวลาเกือบสี่เดือน คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง สิบห้า พฤษภาคม ผมบรรลุเป้าประสงค์การดูงานและการประชุมสัมมนาเรียบร้อยทุกประการ การท่องเที่ยวก็มีทั้งความทุกข์และความสุขสนุกสนานตามควรแก่อัตภาพ แต่เงินไม่ค่อยพอใช้ โชคร้ายที่สุดที่เมืองซานฟรานซิสโก แต่ชอบเมืองซีแอตเทิลมากที่สุด เพราะพบแต่คนใจดี มีเพื่อนฝูงที่รู้จักหลายคน บ้านเมืองก็งดงามตามธรรมชาติ อากาศเย็นสบาย มีฝนตกบ้างแต่เพียงพรำๆ มีผู้เลี้ยงอาหารบ่อยๆ การงานก็ดำเนินด้วยความราบรื่นมากทีเดียว ชอบจริงๆ ใครมีโอกาสไปอเมริกาอย่าลืมแวะเมืองนี้นะครับ แล้วก็จะชอบเหมือนผมเช่นกัน อ้อ ก่อนจบ มีเคส C A S E เคส หนึ่ง ที่มีคนใจดี คือสุภาพสตรีท่านหนึ่ง ขับรถมาจอดใกล้ๆกับที่ผมยืนอยู่ เห็นผมถือไม้เท้ายืนอยู่ริมทางเท้า เธอก็ถามว่า คุณจะไปทางไหนคะ ผมก็ตอบว่าจะไปที่ วาย เอ็ม ซี เอ ครับ อ๋อ ดิฉันก็จะไปเหมือนกันค่ะ เอาอย่างนี้ ฉันจะขับรถช้าๆนะคะ คุณเกาะหลังรถดิฉันแล้วเดินตามมาได้เลยนะคะ ผมอดหัวเราะด้วยเสียงอันดังอย่างเต็มเสียง เพราะมันขำจริงๆ จึงตอบไปว่า ขอบพระคุณเป็นอันขาด มีโอกาสจะกลับมาเนรคุณนะครับ ในวงเล็บ แต่เป็นภาษาไทย เธอเลยไม่เข้าใจ ผมก็เพียงแต่ตอบว่า Thanks a lot I know how to go there เธอยังหันมาตอบว่า You're welcome อย่างนี้ก็มีด้วย คุณเชื่อหรือไม่ว่าฝรั่งก็มีคนติงต้องเหมือนกันนะ จนกว่าจะพบกันในเรื่องอื่นๆนะครับ สวัสดีครับ